เอาไปไหนครับ ไปทำไรครับที่เกาะ รถช่วยกันรถช่วยจังนะ
يا خير زوجة أنعمني الله بها هي في قلبي.
ครับนี่มาจากโรงเรียนไหนครับ มาจากที่ไหนกันบ้างครับ คนใส่แว่นแดงครับมาจากที่ไหนครับ ตาเลนครับ ครับคนนี้มาจากไหนครับหมวกแดงครับ อินโดนีเซียครับเจนายู Magi ngaji sini berapa tahun dah? Oh, Masya Allah, Masya Allah. Apa สบันแดงมาจากไหนครับ มาจากสุราษฎร์ครับ หมวกฟ้ามาจากที่ไหนครับ มาเลเซียครับ Umur apa? เรียนที่นี่กี่ปีแล้ว พูดไทยได้ พูดไทยได้น้อยๆพูดใต้ได้ไหม
Aku bisa membuatmu cinta kepadaku, meski kau tak pernah mencintaiku. Biar saja waktu yang akan menjawab semua padamu.
This is performance by DJ SD Remix.
Nungguin ya.
Lama sudah telah ku tunggu jawaban. Aku bisa membuat.
Kau ciptakan lagu indah, kau senyum semanis buah. Satu tapi pasti dan sangat berarti, kau takkan terjadi. Dirimu membuatku terlalu bersemangat, jalani hari-hariku dengan hebat. Kau tahu hidup tanpamu itu berat, denganmu aku kuat. Dengan begitu dirimu membuatku terlalu bersemangat, jalani hari-hari.
Ku
อย่ามา
Menjadi serimu dalam lima waktu. Jika kau kuat percaya, akulah jodohmu, jagamu selalu. Jika ku air wudumu menjadi serimu dalam lima waktu. Jika kau kuat percaya, akulah jodohmu,
นะครับตอนนี้ฮาฟิซมาจากบ่อท่อนะครับนูรุลฮิดายะห์บ้านบ่อท่ออ่าวลึกกระบี่ครับ ตอนนี้มาเกาะแรกก็คือเกาะทะเลแหวกครับแล้วก็ยังอีก3เกาะที่พวกเรากำลังจะไปครับ ตอนนี้ทะเลแหวกครับ นะครับ
Jika kau kuat percaya, akulah jodohmu, jagamu selalu.
นะครับตอนนี้อยู่ที่ไหนกันครับ มาทำอะไรครับที่นี่ครับ มาขี่เรือยังไงบ้างครับขี่เรือครับ เจ้าของเรือขับเร็วเปล่าครับ ธรรมดาอยู่ครับครับคนนี้ครับมาจากไหนครับคนนี้ครับ ท่าเรียนครับแล้วก็เรียนที่ไหนครับ เพชรบ่อท่อครับ คนนี้ครับนี่มาที่ไหนมาที่ไหนอยู่ครับ ทะเลแหวกครับเป็นไงบ้างครับ สวยงามไหมครับ คนนี้มาจากไหนครับคนนี้ครับ กองพลครับกองพลมาทำอะไรกันครับ มาเที่ยวกัน คนนี้มากี่มาเนาะนี่มากี่มาเนาะ มากี่ภูเก็ตมากี่ปอเก มากี่ซอเก อ๋อตัว คนนี้มาจากไหนครับ เขาทองครับเป็นไงบ้างครับทะเลที่นี่ สวยครับ คนนี้มาจากไหนครับ จากภูเก็ตครับ
Ku air wudumu menjadi serimu dalam lima waktu. Jika kau kuat percaya, akulah jodohmu, jagamu selalu. Jika ku air wudumu menjadi
นะครับตอนนี้กำลังเดินทางกลับกันแล้วนะครับ กำลังเดินทางไปที่อื่นนะครับไปอีกเกาะหนึ่ง ออกจาก เกาะ อะไรนะออกจากเกาะทะเลแหวกนะครับตอนนี้กำลังไปที่อีกเกาะหนึ่งครับ นะครับกำลังเดินทางไปอีกทางหนึ่งอีกเกาะหนึ่งนะครับมีอีก3เกาะครับ
Ku air wudumu menjadi serimu dalam lima waktu. Jika kau kuat percaya, akulah jodohmu, jagamu selalu.
ตอนนี้จะทำอะไรครับ ดำน้ำครับที่ไหนครับเกาะที่เกาะไหนครับ
เกาะไก่ครับ
เกาะไก่ครับเกาะไก่อยู่ไหนครับไก่
กระบี่ครับ
ไก่อยู่ไหนครับ ไก่นี่แกงได้ไหมครับ
ได้
โอ้เอากันต่อไป
Kau percaya sapu janji, karena ini soal sapu hati. Oh, janji sampai cincin singgah di jari. Saya selalu cinta kau dengan sapu rasa, saya sayang kau dengan hati yang biasa. Saya sayang kau orang lain bukan.
เอาเรียกไปเรียกไป
Kau percaya sapu janji, karena ini soal sapu hati. Oh, janji sampai cincin singgah di jari. Saya selalu cinta kau
ไปครับไปครับ
sapu rasa, saya sayang kau dengan hati yang biasa.
Saya sayang kau orang lain bukan.
นี่เกาะที่เท่าไหร่ครับนี่
เกาะ3ครับผม
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับเกาะที่2ที่1ที่ผ่านมา
เมื่อกี้ก็มาจากเกาะไก่ครับผมดำน้ำดูปะการังครับ
อ๋อครับมีไก่ไหมครับ
มีไก่
มีหัวไก่อย่างเดียวครับ
ไม่ได้
แล้วเกาะนี้ต่อแล้วครับ
มีเป็ด
Sepanjang hidup bersamamu, kesetiaanku tulus untukmu hingga akhir. Panjang hidup bersamamu, kesetiaanku tulus untukmu.
Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi. Dengan baginda kau pernah main lari-lari, selalu
Pernah bilang jaga mata, jaga dan sapu hati, saling percaya dalam hubungan tuh pasti. Saya pergi.
เอาครับที่นี่ที่ไหนครับ
Jaga mata, jaga dan sapu hati, saling percaya dalam hubungan.
แล้วนี่ เกาะนี้เป็นเกาะที่เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ฝั่งใต้ผม
เป็นไงบ้างครับ
Pernah bilang jaga mata, jaga dan sapu hati, saling percaya dalam hubungan tuh pasti.
สนุกไหมครับ
Saya pergi, nanti saya kembali. Saya pernah bilang,
ครับตรงนี้
jaga
พันลอยน้ำพันลอยน้ำครับผม แต่ที่นี่ไม่ใช่ไอ้เนี่ยของม่วงมันจะมีของม่วงไหมไม่ใช่ของม่วงครับไอ้ที่เกาะไร่เลครับผม อยู่ในกระบี่เหมือนกันครับแต่ว่าไอ้นู่นอยู่ที่ของม่วง
Nanti saya kembali. Saya pernah bilang jaga mata, jaga dan sapu hati, saling percaya dalam hubungan tuh pasti. Saya pergi, nanti saya kembali. Saya pernah bilang jaga mata, jaga dan sapu hati, saling percaya dalam hubungan tuh pasti.
ครับที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่เรียกว่า
มาจากไหนกันครับ
จาก
มากันกี่คนครับ
มากัน30 กว่าคนครับ
30 กว่าคนครับสนุกไหมครับ
ก็สนุกใช้ได้ครับ
Saya pernah bilang
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ครับ
Jaga dan sapu hati,
หนาวมากครับ สนุกไหมครับ
saling percaya dalam hubungan tu pasti. Saya pergi, nanti saya kembali. Saya pernah bilang, jaga mata, jaga dan sapu hati, saling percaya dalam hubungan tu pasti. Saya pergi, nanti saya kembali. Saya pernah bilang, jaga mata.
Maybe I could
Pernah bilang, jaga mata, jaga dan sapu hati, saling percaya dalam hubungan tu pasti. Saya pergi, nanti saya kembali. Saya pernah bilang, jaga mata, jaga dan sapu hati, saling percaya. Saya pernah bilang, saya pergi, nanti saya kembali. Saya pernah bilang.
Mengapa kau sering kuluka? Mengapa kau sering ku arah? Siapakah kamu pada diriku?
Sering ku memujuk hatiku, sabarlah wahai sang tangisku, jangan kau ikutan rasa sedihmu. Mengapa ku sering diluka? Mengapa ku sering diarah? Siapakah
ซึ่งปัดเบื่อนี่รอบเรือ
นี่ก็กลับเลยครับเดี๋ยวไปละหมาดที่มัสยิดครับ
ปัดเบื่อมั้งครับ
บอกเลยครับว่าหมด
หมดแรง
สนุกครับ
นกมา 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 มองเรื่องอะไรกันมองตรงนะอ๋อเรียบร้อยเลยทีนี้ ไปมั้งครับ จ้านกนะ นุ่น มือครับ
นกคนนี้ครับ
นกมาไหม
มาคนนี้ครับ
มานะโอเคนะ ดิน ปัดมือเอา นกไหม ปัดมือมาครับสบายดีนะนกไหม โอเคนะ นกไหม นกมาไหม นี่ตับวิไล ไอ้ นกไหม นกนะ โอเคนะ
Ku akan menjagamu di bangun dan tidurmu, di semua mimpi dan Ku akan menjagamu untuk hidup.